เดี๋ยวดู ดู โอ้ยดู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  มันนี่ โอ้ย มือไหม้อีกแล้ว โอ้โห ใบสันหักง่ายไม่เห็นหักง่ายเลย ก็ยังอยู่นะครับ Mission complete มือสุกเลยอะ สุกอีกแล้ว อะไรครับได้ปลาอยู่ ไซส์ได้เรื่องอยู่นะครับตัวนี้ ตอนแรกนึกว่าปลานิลนะครับ กัดเบานะ โอ้โห แรงดีด้วยครับ ใสสวย lapara นะครับกัด lapara แบบนี้ไม่หลุดแน่นอนเต็ม สองขอสามขอโอ้โห เจ็ดบวก ไม่ถึงครับหก หกโลได้ ตัวผู้นี่ตัวผู้ครับตัวนี้เดี๋ยว ตัดคลิปก่อนนะครับเดี๋ยวรอดูตัวต่อไปครับ